สวัสดีครับ HotspringCat นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว deck ไคบะครับผม คราวนี้เป็นใช้แบบพิธีกรรมนะครับ จากคราวที่แล้วครับผมผมได้รีวิวแบบไม่ใช้พิธีกรรมไปแล้ว คราวนี้จะจัดแบบเป็นพิธีกรรมครับ ต้องยอมรับนะครับว่า deck ไคบะที่จัดแบบใช้พิธีกรรมนั้นจัดยากมากครับ เพราะเนื่องจากการ์ดส่วนใหญ่เป็นการ์ดระดับ ยู อาร์ ทั้งนั้นเลยครับ ไม่ก็ เอส อาร์ ครับผม ดังนั้นค่อนข้างจะจัดลำบากครับผม ผมก็เลยจัดได้แค่ระดับที่การ์ดที่ผมมีนะครับ คือแบบนี้ครับ ครับผม คือประมาณนี้แหละครับผม เพื่อเนื่องจากปริมาณการ์ดของอ่าของอ่านี่ครับผมของไคบะเนี่ยต้องใช้แบบระดับ ยู อาร์ ครับ แต่ถ้าเกิดการ์ดครบนะครับผมยอมรับว่าเก่งมากครับ เป็น deck ที่เก่งครับผม ก็ถ้าเกิดใครมีก็ใบนี้ครับผม Sonic Burst นะครับผมมันต้องใช้สองใบอะครับผมแต่ผมมีใบเดียว ใบนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเซจูครับผมผมต้องมันต้องใช้สองใบครับผมแต่เผอิญผมมีแค่ใบเดียวเหมือนกันครับค่อนข้างจะจัดยากดังนั้น combo ผมเลยจัดแค่ใส่แค่บูไอได้แค่ใบเดียวครับถ้าเกิดเรามีการ์ดครบเนี่ยเราสามารถใส่บูไอถึงสามใบครับว่าแล้วแต่นี่คือประมาณ deck ที่ผมพอจัดได้ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมไปลองสู้ดูก่อนนะครับผมแล้วผมจะมาอธิบายทีหนึ่งนะครับตอนนี้ผมอยู่ระดับแพลตินัมนะครับเอาละครับผมด้วยการ์ดที่เรามีอยู่แค่นี้ไปลุยระดับแพลตินัมมาดูกันนะครับว่าไหวไหม <laughs> โอ้โหเจอ deck บ้าพลัง <laughs> ดูกันครับเอาละพืดสงครามจิ้งเหลนโอ้โหลงไวทันใจจังเลยมาแล้วครับตัวเบลเลอร์เลยจัวครับเอายังไงดีแน่นอนลงไป search ก่อนครับให้ไหมอ่าให้อยู่แล้วล่ะครับจบ turn ครับทำอะไรไม่ได้อืมหือถ้าเกิดลงมา rank ต่ำๆก็พอไหวนะแต่เผอิญเจอ rank ระดับนี้มันก็เหนื่อยนะ <laughs> ครับแต่ถ้าเกิดเรารีวิวทีก็ต้องรีวิวให้เล่นได้นะครับอ่าตายก็ได้ครับครับคีโป้ครับอ่าแล้วครับจัวครับจิซึริอ่าลงไปครับว่าแต่ไม่คิดจะให้มีเวทมนต์ติดมาเลยเหรอมือจ๋า ฮัลโหล จะทำอะไรล่ะ Battle Change Order ไม่ต้องใช้หรอก ใช้ทำไมก็ตายอยู่ดี เธอหน้าก็โดน นั่นต่อยอยู่แล้ว อ่ะ ตายก็ตาย โอ้ย ก็จริงครับผม ถ้าเกิดเขาลงมาอีกตัวหนึ่งต่อยต่อยผมก็จบเกมแล้วครับ <laughs> การ์ดต้องพร้อมกว่านี้ครับผม แต่โอเคครับ อันนี้ผมมาเกริ่นแนวทางให้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า นั่นไง ใช่ ถ้าเกิดเขามีสองใบผมก็จบ ครับ ตายจ้า เอาไหมครับ เราต้อง อย่าได้ต้องแสดงศักยภาพเด็กนี้ให้ผู้ ผู้ชมให้เห็นหน่อย โอ้โห แต่ระดับแพลตินัมเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวก็หมั่นไส้ลงไปต่อยกับลูกกี้ได้เลยนี่ <laughs> อีกทีสิ โอ้โห อืม มาเลย Life Boost ครับ ถ้าเกิดเทคนิคการเล่นนะครับผมเริ่มต้นเราควรจะสังเกต skill ของฝ่ายตรงข้ามที่ใช้นะครับผมแล้วก็จำนวนการ์ดที่กองที่ตั้งแต่เริ่มของเขาเลยนะครับ เพราะว่าการ์ดสตาร์ทเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับหลายๆอย่างในเวลาเทคนิคการเล่นนะครับผมเขาใส่การ์ดกี่ใบนะครับผมเราก็ควรจะรู้เลยว่าเริ่มต้นเขาใส่การ์ดกี่ใบนะครับ มันจะทำให้เราได้เปรียบในหลายๆอย่างมันเป็นข้อมูลในการต่อสู้ครับผมรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งครับเรื่องปกติ เอาละครับจั่วครับ โอ้โหฟิวโลอย่างนี้ไปเลย <laughs> อย่าชักช้าไม่ต้องคิด อ่ะไหนจั่วไป เหมือนได้บอลบูชยันมาเลย เข้าไหมเข้าสิ เออโอเคแหม่อย่าทำให้ตกใจดิเข้าโอเค เอฟเฟกต์ทำงาน โอเคครับผมนำไปเก้าหนึ่งละ เอาละครับถ้าทางอีกฝ่ายหนึ่งจะสกรูครับ ก็คือประมาณมือไม่มีแหละครับมือการ์ดไม่ขึ้น <laughs> โอเคครับงั้นเราไป search ก่อนเลยครับ แล้วนกโซนิกเบิร์ดหายไปไหนล่ะฮะ ฮ่าฮ่า ผมว่าไม่น่าจะจบนะ ทดสอบเลยดีกว่า อ่า ไม่จบจริงด้วยครับ <laughs> ตั้งตีเหรอ ไม่ละ battle เลย แหม ตีทั้งทีก็ต้องตีเลย ไม่ใช่ อ่า Mirror Wall อ้อ แอก ตายเลย อืม ผ่านครับ มิชิซิรี่เรายังอยู่ครับผม ยังพอลุยได้ อ่า เขาไม่ต่อแล้ว บุชยัน อืมฮึ ครับ มิชิซิริทำงาน โอเคครับ จัวครับ อืมฮึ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  ครับ เอายังไงดีล่ะ อย่าพึ่ง เรายังไม่ รีบขนาดนั้น ตอนนี้เอา damage ก่อนครับ ตีครับ turn ครับ เบฮิมอสนะครับผมเป็นอย่าลืมว่าเบฮิมอสมีความสามารถคือตายได้สองครั้งนะครับผมเพราะแล้วผมยังมีคีโป้ในสุสานครับ ซึ่งสามารถเป็น monster พิธีกรรมได้ ผมจะรอให้เบฮิมอสผมตายสักหนึ่งทีก่อนละกัน แล้วผมจะทำพิธีกรรมครับ จะได้เป็นการใช้ของให้คุ้มที่สุดครับ จัวครับ ครับ หมอมิลเลอร์วอลครับ อ่า อย่าบอกนะว่าจบแล้วอ่ะ <laughs> เอาไงล่ะ เรายังไม่ทำอะไรให้คนดูชมเลย เอาเพื่อคนดู <laughs> ให้เปล่า เอาใบเนี้ย อ่าฮะ เอาใบเนี้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่มันสี่หมดเลย ใช่ครับ โอ้ย ทำไมเนาะ จะเอาเบฮิมอสกับคีโป้ในสุสาน ชี้ ไม่เอาก็ได้ทิ้งไป ครับ พาราดีนนะครับผม นอกจากมีเอฟเฟกต์ที่สามารถเรียกบูอายแล้วเนี่ย ยังมีเอฟเฟกต์หนึ่งครับ อ้าว ยอมแพ้ไปเลย โหดร้ายอ่ะ อ่า พาราดีนนะครับผม มีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์หนึ่ง เอฟเฟกต์หนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดมันไปตีกับ monster ที่ตั้งกันเนี่ย monster ตัวนั้นจะตายทันทีครับผม ดังนั้นก็ อ่า ครับ ก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ครับ ก็ ประมาณนี้ครับผมยังพอลุยๆได้ครับผม ว่าแล้วเราไปดู deck กันเลยดีกว่าครับผมวันนี้ผมมารีวิวประมาณนี้เอาละ โอเคครับ คือถ้าเกิดใครมีแค่สองคู่นะครับผมแนะนำให้ใส่บูอายแค่ใบเดียวก็พอแล้วครับผมเพราะว่ามันจะทำให้ deck เราค่อนข้างจะหนักนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครมีสามเนี่ยอ๋อแต่ถ้าเกิด ใครแต่ถ้าเกิดมี Sonic Burst อย่างละสองก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม <laughs> เพราะเนื่องจากมันค่อนข้างจะเป็นการ์ดที่หายากครับ คีโป้นะครับผมนอกจากเป็นการ์ดที่สามารถหยุดการโจมตีและตั้งให้ฝ่ายตรงข้ามตั้งป้องกันได้แล้วเนี่ยตอนมาอยู่ในสุสานมันสามารถเป็นวัตถุดิบขอให้สามารถเอามันออกจากเกมครับผมให้เป็นวัตถุดิบของ monster พิธีกรรมได้นะครับก็ผมก็เอามาใส่ให้เบฮีมอสผมนะครับผมถ้าเกิดตายหนึ่งครั้งอย่างน้อยเบฮีมอสก็กลับเข้ามาในสนามเป็นมอนสามดาวเอาเบฮีมอสกับคีโป้ครับผมออกไปนะครับผม ก็จะสามารถเรียกพาราดีได้ครับ ที่เหลือก็กลายเป็นกับดักทั่วไปนะครับผมใบนี้นะครับผมก็ อืมก็ใส่ได้นะครับผมเป็นมอนที่ดีตัวหนึ่งครับผมแต่ต้องรอทีเผลอนะครับเป็นการสร้างเกมต่อให้เราดีครับผมเพราะว่า deck เราไม่มีมอนตัวใหญ่ครับผมดังนั้นก็มีแค่พันเจ็ดเองดังนั้นเราต้องหามอนที่มีไว้กดดันฝ่ายตรงข้ามด้วยครับ บิชิซรีครับผม deck เรามันเป็นพวกตายยากตายเย็นครับน่ารำคาญมากเลยดังนั้นก็เลยใช้ประเภทนี้แหละ work สุดแล้วครับ แล้วบิลเลอร์วอลก็โอเคครับเก่งอยู่แล้วครับผมเป็นการ์ดกับดักที่โหดที่สุดนะครับผมในชุดเนโอเนี่ยแหละครับ ครับอันนี้เป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับผมถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรหรือมีข้อสงสัยอะไรก็ถามผมได้นะครับ หรือจะมีเว็บใน Facebook ครับผมก็เว็บของอ่า Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมในกลุ่มนี้มีกูรูมากมายนะครับผมก็ใครสนใจก็ลองไปดูได้ครับ เอาละครับผมวันนี้ผมรีวิวแค่นี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามมาตลอดนะครับผมใครชอบไลค์ก็กดอ่ากดถูกใจกด Subscribe นะครับผมกดติดตามกดแชร์ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ